วันนี้ป้าสุจะมานำเสนอบอนโบราณนะคะ ที่หาดูยากป้าสุยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเขาชื่อนางสีดานะคะเนี่ย ความงามของเขาฮับฮับเลย วันนี้ป้าสุไปหาซื้อบอนที่ บางค้าฉะเชิงเทรานะคะที่วัดสมาน แล้วก็ตรงที่จอดรถนะคะจะเจอน้องเขาขุดมาจากสวน เขาบอกว่าคุณยายของเขาเนี่ยปลูกไว้ในสวนเต็มไปหมดแล้วเขาก็ขุดขึ้นมาใส่กระถางใส่ตะเขาเรียกอะไรเข่งนะคะ เนี่ยค่ะนางสีดานะคะ ป้าสุ ไปเจอมาโอ้โห งามนะคะนางสีดามีป้ายด้วย เป็นบอนในสวนนะคะเป็นบอนโบราณ ใครอยากจะไปซื้อก็ที่วัดสมานตรงที่จอดรถตรงข้ามกับ ที่เขาเป็น ทำเป็นเหมือนท้องนาให้คนถ่ายรูปนะคะตรงนั้นน่ะ น้องเขาอยู่ตรงร้าน20 บาทนะ เนี่ยนางสีดาเป็นแบบนี้นะ ใบสวยแบบนี้กัดสีแล้วสีนี้นะคะ ป้าสุก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันน้องเขามีเป็นไร่เลยค่ะ มีบอนสีหลายอย่างเหมือนกัน ช่วงนี้ ชาวสวนจะเอาบอนสีออกมาขายกันเองนะคะ ไม่ผ่านร้านค้าแล้วเพราะเขารู้ว่าบอนสีในสวนเขามันแพงเขาจึงนำออกมาขายกันเอง ร้านน้องเขามีหลายอย่างแต่วันนี้เขาขุดเอา บอนสีนางสีดามา ก็งามแบบนี้เนาะสีดา ถ้าใครไปเที่ยววัดสมานน่ะตลอดทางอ่ะจะมีชาวบ้านเอาบอนมาขาย ป้าสุก็ได้ไปแนะนำให้เขาบอกเขาว่าอันนี้มันไม่ใช่ชื่อนี้นะบางร้านก็เขียนว่า เป็นองคุลิมานซึ่งมันไม่ใช่ป้าสุก็จะไปบอกเขาไม่ใช่นะเป็นชื่ออื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแนะนำให้เขาเอาไปทำยังไงถึงจะขายได้ไปทำให้มันสวยยังไง ดูความงามของสีดาสิคะ นี่สีดางามมากอยู่ในสวน แต่แพงมากเลยจ้าป้าสุก็ได้มาต้นเล็กๆแค่2ต้นเอง ได้ ต้นเล็กๆเขาก็ขายมาต้นละ300เนาะแต่ต้นกอนี้น่าจะขาย 3,000 นะคะ ทั้งกอเลยเขาขุดจากในสวนลงมาใส่กระถางไว้เนี่ยค่ะเห็นเขาบอกว่าประมาณ 3,000 อะไรประมาณเนี้ยนะคะ นางสีดามีหัวใหญ่ค่ะเพราะว่าขุดจากสวนมานี่ค่ะขุดแล้วก็ใส่เข่งมาแบบนี้เลย ค่ะ ใส่กันแบบนี้เลยเนาะ แล้วเขาก็เอามาใส่กระถางมาแยกขาย บอนเป็นบอนโบราณนะคะเขาก็ปลูกตามไร่ตามสวนตามท้องร่องท้องนา ฮับฮาบเลยใบนี้ฮับฮาบเลย สวยดีเนาะ ลองไปหาดูนะถ้าใครอยากได้อย่าถามป้าสุมีไหมแบ่งไหม เนี่ยเขามีเขาเรียกอะไรสะดือม้วนด้วย หนูไปที่วัดสมานกันเลยนะไปถามหาที่ร้านขาย20 บาท วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าชี้เป้าให้แล้วนะไปกันนะลูกหลานนะ ไปซื้อเลยจ้า